สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การ ตอบรับเป็นอย่างดีเนาะ พี่ที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนโดยการบูชาวัตถุมงคลไปนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีของหลวงพ่อกวยกับ ของหลวงปู่ศุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่ามาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่รายการของหลวงปู่ศุขกันก่อนเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0924360245 นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรมาได้ที่ 0924360245 ได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไปรายการแรกกันเลยนะคะของ หลวงปู่ศุขนะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงนะคะสำหรับ รายการ ครบรอบนะคะ ครบรอบการมรณการ 100 ปีของหลวงปู่นะคะ เขาทำออกมาหลายรุ่นนะคะ ครบรอบมรณการของหลวงปู่เนี่ย ทำออกมาหลายรุ่นเลยนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่เนาะ แล้วก็เหรียญสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นเหรียญที่นำมาย้อนยุคนะคะ เหรียญ แรกเลยนะคะ เป็นเหรียญแรกที่หลวงปู่ทำแจกนะคะทำแจก เนาะ อันนี้ก็นำมาย้อนยุคใหม่นะคะ เหรียญนี้โด่งดังกันในยุคนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เขี้ยวเนาะ เกี่ยวกับคงกระพันเกี่ยวกับเรื่องเขี้ยวนะคะ ทีนี้ก็ ที่หลวงพ่อทำมาแจกก็ เกิดจากหมากัดไม่เข้านะคะ สุนัขหรือหมานะคะ กัดไม่เข้านะคะ ก็เลยโด่งดังในเรื่องนี้มาเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะ เวลาใครไปหาหลวงพ่อเนี่ยจะถามว่า มีลูกหลานกี่คนนะคะ มีเด็กเล็กที่บ้านเองมีเด็กเล็กกี่คนนะคะ ก็จะให้ไปครบจำนวนเด็กนะคะ ส่วนใหญ่แถวนั้นก็จะมี หลวงปู่ศุขเนี่ยของกันเกือบทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนาะ เพราะว่าจะเกี่ยวกับเรื่อง เหนียวคงกระพันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเขี้ยวเนาะ เมื่อก่อนนี้ก็อันตรายเนาะ เกี่ยวกับพวกเรื่องเขี้ยวเนาะ สุนัขเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านป่านะคะ แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ ในบ้านก็ในสมัยก่อนก็ไม่มีรั้วเนาะ สุนัขก็เยอะนะ แล้วก็ดุด้วยนะคะ ก็เลย หลวงพ่อพอหลวงพ่อ ได้ฉายาเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันมาเนาะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ทำแจกนะคะทำแจกในยุคนั้นนะคะเหรียญลักษณะนี้นะคะเหรียญสี่เหลี่ยมลักษณะนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะที่ทำออกมานะคะนี้ก็ได้นำมาย้อนยุคนะคะนำมาย้อนยุค ในงานครบรอบการมรณการ100ปีใหม่นะคะออกปี66นะคะ เหรียญนี้แบ่งบูชาในราคา350 บาทนะคะแล้วก็เริ่มมีการทำเหรียญออกมา อย่างต่อเนื่องนะคะมาตลอดเลยนะคะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ครบรอบมรณการเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา350 บาท อันนี้เป็นรูปใบโพธิ์นะคะข้างหลังมีเลเซอร์นะคะเลเซอร์ มีโค้ดเป็นเลเซอร์นะคะ350 บาท แล้วก็มี นี่อีกหนึ่งรายการนะคะที่ออกรุ่นมรณการนะคะมรณการ100 ปีนะคะ มรณการครบ100 ปีนะคะ อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา350 บาท แล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็น อันนี้แจกกฐินนะคะเหรียญแจกกฐิน แจกกฐินในปี64นะคะได้มา2เนื้อนะคะได้มา2เนื้อ แจกในงานกฐินปี64นะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ550 บาท ข้างหลังเป็นหลังท้าวเวส มี2เนื้อนะคะมี2เนื้อ ไม้เท้าคู่ใจนะคะยืนคู่กับไม้เท้าคู่ใจ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเลยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ550 บาทนะคะทั้งสองเนื้อเลย ได้มาราคาเท่ากันนะคะ แล้วก็ต่อไป อันนี้เป็น รุ่นพรสุขสำราญนะคะปี59นะคะปีลึกแล้วนะคะอันนี้เป็นเนื้อนวะด้วยนะคะรวมมวลสารเลยเนาะ มวลสารต่างๆนานามารวมอยู่ที่เหรียญนี้เนาะ ตอกว่ารวยนะคะตอกว่ารวย ตอกรวยตรงนี้นะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี 2559 นะคะ เหรียญสวยมากเหรียญจริงยิ่งสวยนะคะจมูกไม่โดนนะคะเพราะว่าออกจากวัดมาเดิมๆนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆซีลเดิมๆ อันนี้แบ่งบูชาในราคา850 บาทนะคะ รุ่นนี้มี3เนื้อด้วยกันนะคะแต่ว่าอีก2เนื้อพี่ใจดี บูชาไปแล้วนะคะมีพี่ใจดีบูชาไปแล้วเนาะอันนี้850บาท แล้วก็รายการต่อไปนะคะของหลวงปู่ศุขนะคะ ออกปี50นะคะนี่ปีลึกแล้ว ปี50ข้างหลังเป็นกรมหลวงนะคะเป็นศิษย์ของ หลวงปู่ศุขนะคะ ที่เก่งไม่แพ้กันเลยนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่า คงกระพันเนาะ2550นะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา600บาทนะคะ600บาท แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะคะมรณการครบรอบมรณการ100ปีนะคะนี่เหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ เหรียญสุดท้ายแล้วที่วัดหมดไปนานแล้วเนาะ รุ่นนี้ที่วัดหมดไปนานแล้วนะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา650บาทนะคะ650บาท แล้วก็รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวย นี่เลยขุนแผนนะคะขุนแผน ส่วนหลวงพ่อกวยนี่ก็จะเมตตาแรงนะคะ เมตตาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องเมตตาเนาะ ทั้งคงกระพันแล้วก็เมตตาสูงนะคะ หลวงพ่อช่วยศิษย์ทุกคนเลยนะคะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขานะคะอันนี้เป็น คำ ของหลวงพ่อนะคะสติเอาไว้เตือนสติเนาะ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่ออันนี้เมตตาสูงมากนะคะ ออกปี66นะคะราคาไปริ้วแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้เอได้มาราคาสูงริ้วเหมือนกันนะคะแบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทเนาะ 1,200 บาท เอได้ตะกรุดของ หลวงปู่ศุขมานะคะที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ออก ปีนี้แหละ ปี66นะคะหลงห้องนะคะ <laughs> ตะกรุดหลงห้อง หมดวันแรกเลยได้มาวันแรกก็หมดในวันแรกเลยนะคะหมดวันแรกที่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเอได้เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเอจะวิ่งไปที่วัดอีกแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแบ่งอีกนะคะสำหรับใครที่รอตะกรุดหลงห้องนะคะ ของหลวงปู่ศุขเนาะแล้วก็รายการต่อไปของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะสมเด็จแหวกม่าน หลังรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ แหวกอุปสรรคเส้นรัศมีคมชัดนะคะ ข้างหลังก็เป็นรูปของหลวงพ่อนะคะ รูปเหมือนของหลวงพ่อ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ ออกปี 63 ค่ะ ปี 63 แล้วก็โพ8ใบ โพ8ใบ อันนี้ก็เป็น โอ้มีแมงกินพระด้วย แสดงว่าหอมมาก อันนี้ก็ออกปี 63 นะคะ ปี 63 ข้างหลังเป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเนาะ แบบนี้เลย อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา 850 บาทนะคะ รายการต่อไปพุทธกวักนะคะ ที่ออกปี 63 เหมือนกันนะคะ พระเนื้อผงที่ออกปี 63 เนาะ ข้างหลังเป็นภาพเหมือนหลวงพ่อ ตอนนี้มวลสารเริ่มปูดแล้วนะคะ นี่นะคะ ยิ่งปีลึกยิ่ง เห็นไหมคะ เริ่มดันขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 850 บาท กวักแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ แล้วก็ยังมีพระผงอีกหนึ่งรายการเป็นพระศรีวลีพิมพ์ไม่มีย่าม อันนี้ออกปี 66 นะคะ ปีล่าสุดนี้เลยนะคะ มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ พิมพ์ไม่มีย่ามเป็นพิมพ์ที่นิยมมากนะคะ ในยุคนั้นนะคะ ยุคต้นๆ ถ้าเห็นพิมพ์ไม่มีย่ามนี่รู้เลยว่าเป็นพระของหลวงพ่อกวยนะคะ ข้างหลังระบุชัดเจนนะคะ ปี 66 เนาะ ปี 66 ไม่ต้องค้นหาเลย ออกตรงวัดนะคะ วัดโฆสิตารามเนาะ พระผงปี 66 นะคะ ก็มีออกมา2รายการนี้นะคะ 2รายการนี้เนาะ ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าขุนแผนเนี่ยหมดจากวัดอย่างไวเลย <laughs> แสดงว่าเป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์ เป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายของหลวงพ่อนะคะ ที่ออกวัดโฆสิตารามปี 66 นะคะ แบ่งบูชาแอกละ 250 บาทนะคะ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ฉากตะวันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แบ่งบูชาในราคา 250 บาท เริ่มทยอยหมดกันนะคะ แต่ละรายการเริ่มทยอยหมดแล้ว แล้วก็มีของวัดจีนนะคะ นี่ประสบการณ์ล่าสุดเลยอุบัติเหตุเนาะ รถนะคะ เกิดอุบัติเหตุ เจ็บเล็กน้อยนะคะ มีบาดแผลเล็กน้อย อันนี้แบ่งบูชาในราคา 250 บาทจ้า ใครกำลังมองหาสาริกานะคะ สาริกาค้าขายนะคะ ติดต่อเจรจานี่เลย ศิษย์กตัญญูนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 600 บาทนะคะ 600 บาทเท่านั้น แล้วก็ มีของวัดหนองตะแก้ว นี่เลยใครกำลังตามหาอยู่นะคะได้เข้ามาแล้วนะคะเลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลย มีกล่องเดิมให้นะคะมีกล่องเดิมให้ มีกล่องเดิมให้อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ มีให้เลือก2สี มีให้เลือก2สีนะคะ550 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปเป็นเหรียญ โล่ปี66นะคะหลังหนุมาน ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้จะหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบเก็บกันเลยนะคะ550 บาทเท่านั้น รูปหล่อนะคะรูปหล่อลอยองค์นะคะ รุ่นนี้หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะแล้วก็มีแบบนี้นะคะ ปีนี้ทำรูปหล่อลอยองค์ออกมา2แบบด้วยกันนะคะ อันนี้ก็550 บาท แล้วก็เหรียญพุ่มเข้าบิน นะคะเหรียญพุ่มเข้าบิน อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา500 บาทเท่านั้นนะคะ รูปนะคะรูปขนาดบูชา 5x7 นะคะ 5x7 ยันคู่แบ่งบูชาในราคา80 บาทเท่านั้นนะคะ80 บาท นี่เขาแกะนะคะเขาแกะ หายากมากนะคะสร้างไม่เกิน400องค์นะคะ นี่เลยเขาแกะ ออกปี64นะคะปี64แบ่งบูชาในราคา900 บาทนะคะ900 บาทเท่านั้นนะคะ หายากมากไม่ค่อยพบเห็นเนาะ แล้วก็รายการต่อไปนะคะ เป็นหลังพระพุทธปี65นะคะหลังพระพุทธ อันนี้ประกันแท้ให้นะคะประกันแท้ให้600 บาทนะคะ600 บาทปี65แล้วก็มีโต๊ะหมู่นะคะโต๊ะหมู่400 บาท ประกันแท้ให้นะคะออกจากวัดประกันแท้ 100% แล้วก็มีเหรียญ รุ่นเมตตาสิทธิ์นะคะหลังมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะนี่กล่องเดิมนะคะกล่องเดิม เนื้ออัลปาก้ากล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่เลยเนื้ออัลปาก้านะคะดูห่วง ดูให้ชอบเราค่อยปิดนะคะ ได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะ เอ๊ะทำไมกล้องมันเป็นวูบวาบวันนี้ อันนี้แบ่งบูชาในราคา750 บาทนะคะ750 บาท หลังมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะกำลังตามหากันเลยนะคะได้มาแบ่งอีกแล้วนะคะ ได้มาไม่เหลือเลยนะคะแต่ละครั้งได้มาอยู่ได้ไม่เกิน 3-4 วันนะคะก็จะ หมดนะคะ รายการนี้เมตตาบารมีปี 60 นะคะ รุ่นบารมีปี 60 นะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา450 บาทนะคะ องค์ไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับเหมาะสำหรับเด็กนะคะเด็กแล้วก็ผู้หญิงเนาะ องค์ไม่ใหญ่มากเนาะ450 บาท แล้วก็เป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ใครที่กำลังมองหาขึ้นคอให้เด็กน้อยนะคะ เป็นเม็ดกระดุมเนื้ออัลปาก้านะคะ ที่ร้านรับเลี่ยมเนาะที่ร้านรับเลี่ยมด้วยมีบริการเลี่ยมใส่ให้ด้วยนะคะ อันนี้แบ่งบูชาองค์ละ200 บาท แล้วก็เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะแบ่งบูชา100 บาทนะคะ ใครสนใจเลี่ยมก็ สั่งเลี่ยมได้เลยนะคะปิดแล้วก็เลี่ยมได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะมาแบ่งปันกันประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวถ้ามีวัตถุมงคล อะไรเพิ่มมานะคะก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามใกล้จะครบ 1,000 แล้วนะคะ เอได้บอกหลวงพ่อไว้เนาะว่าถ้าครบ 1,000 นะคะ 1,000 คนขึ้นไป เอก็จะทำการไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นพี่ท่านใดที่สนใจนะคะที่จะชมแล้วก็ปิดในไลฟ์สดเลยเนี่ยก็กดติดตามไว้นะคะใกล้จะถึงเวลาไลฟ์สดแล้วนะคะเดี๋ยวเอจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าเอจะไลฟ์สดช่วงไหนนะคะเอก็จะลงแจ้งไปเนาะว่าจะมีการไลฟ์สดช่วงนี้ช่วงนี้นะคะ แล้วการไลฟ์สดนะคะเราสามารถปิดได้เลยนะตอนนั้นนะคะแล้วเราก็สามารถสอบถามทักทายสอบถามคุยกันได้ในไลฟ์สดนะคะพี่ท่านใดที่ พิมพ์ไม่เป็นนะคะในไลฟ์สดนะคะทักเข้ามาสอบถามกันไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าถึงเวลาเรา จะได้ไลฟ์สดแล้วก็ปิดกันทันท่วงทีนะคะส่วนใหญ่ถ้าไลฟ์สดแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะปิดในไลฟ์สดเลยก็จะไม่ค่อยมีเหลือนะคะจะไม่ค่อยมีเหลือ มีก็จะเป็นส่วนน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไป รับวัตถุมงคลที่วัดหลวงปู่ศุขมาเพิ่มอีกนะคะจะได้มีพระไลฟ์เยอะๆเนาะแล้วก็จะ ใครที่เป็นศิษยานุศิษย์ของ หลวงพ่อวิชัยนะคะวัดหัวเด่นนะคะก็กดติดตามไว้เนาะเราก็จะไปถ้าได้ไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีหลากสายเกจินะคะหลากหลายเกจิมาแบ่งปันกันนะคะกดติดตามไว้เนาะแล้วก็มีของหลวงพ่อพัดด้วยนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับพี่ๆที่สนับสนุนโดยการบูชาวัตถุมงคลไปนะคะเอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ